สวัสดีค่ะ โหรส่วนตัวค่ะ กลับมาพบกับคำพยากรณ์แบบสรุปเน้นๆ ของชาวราศีกันย์ประจำเดือนกันยายนปี 2566 กันค่ะ ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ 17 กันยายน ถึง 16 ตุลาคมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ เดือนแห่งดวงชะตากลับมาเข้มแข็งแล้วค่ะ เป็นนิมิตหมายอันดีค่ะ ในการเริ่มต้นดีๆ โอกาสพรั่งพรูนะคะ หาเงินได้คล่อง หาเงินได้ง่ายค่ะ เรามาเริ่มกันที่การงานเลยนะคะสำหรับชาวกันในเดือนกันยายนนั้นค่ะ ต้องบอกกันเลยว่าตั้งแต่ต้นปีกันมาแล้วนะคะ เจ้าเรือนปุตตะค่ะ เข้าไปอยู่ในเรือนอรินะคะ และพอขยับเข้ามาประมาณหลังสงกรานต์ค่ะ ช่วงเมษายน ดาวพฤหัสนะคะ เจ้าเรือนปัตตานีค่ะ เจ้าเรือนพันธุนะคะ ท่านก็เดินเข้าไปอยู่ในเรือนมรณะอีกค่ะ อย่าได้แปลกใจค่ะ หากที่ผ่านมานะคะ รู้สึกเหนื่อยล้าลำบากค่ะ เพราะดาวใหญ่นะคะ อย่างดาวพฤหัสท่านเดินเข้าไปอยู่ในเรือนเสียค่ะ คืออริวินาศมรณะ 3 เรือนนี้นะคะ ชีวิตจะมีอุปสรรคค่ะ โดยเฉพาะเจ้าเรือนมรณะค่ะ คือจุดดับนะคะ จุดเด็ดขาดของ ดวงชะตาเลยนะคะ พวกอารมณ์อร่วยไม่มีเลยนะคะ ฉะนั้นก็จะได้แปลกใจไปค่ะ ปีนี้ภาระหน้าที่การงานหรือสิ่งที่ทำอยู่รับผิดชอบอยู่นะคะ รู้สึกเหนื่อย รู้สึกยาก รู้สึกลำบากจังเลยนะคะ ยากที่จะหาหลักยึดได้นะคะ หาที่พึ่งพาได้ หรือช่วยเหลือได้ง่ายๆนะคะ แต่ไม่ว่าการเริ่มต้นหรือการดำเนินการหรือทำอะไรก็ตามค่ะ ก็มีอุปสรรคนะคะ เอาละค่ะ เมื่อดาวพระเสาร์นะคะ ซึ่งเป็นดาวปุตตะค่ะ ไปอยู่ในเรือนของพระราหูนะคะ ซึ่งเป็นเพื่อนรักกันช่วงแรกๆ เหมือนจะมองเห็นหนทาง มองเห็นโอกาสนั่นแหละค่ะ แต่ทำไปทำมานะคะ ก็ยากที่จะถึงฝั่งฝันได้ค่ะ หรือถ้าไปได้นะคะ ก็เหนื่อยมากเหลือเกินนะคะ เพราะดาวพฤหัสค่ะ ดาวผู้ที่มีการพึ่งพาผู้สนับสนุน ไปตกอยู่ในเรือนมรณะค่ะ แต่ไม่มีใครสนับสนุนเลยนะคะ ทางผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ก็ไม่เอาค่ะ ไม่เห็นด้วยไม่คล้อยตามนะคะ ประกอบกับดาวพระพุธค่ะ ซึ่งเป็นดาววาสนาของชาวกันเองนะคะ เดินเรรวนหยุดหยุดถอยถอยเดินเดินนะคะ สถานการณ์ขึ้นลงลงอยู่ตลอดเวลาค่ะ ต้องอดทนนะคะ ต้องเหนื่อยยากลำบากค่ะ หาทางไปหาทางสู้ไปเรื่อยๆนั่นแหละค่ะ บทที่จะดีก็ดีมีมานะคะ ไม่ใช่ว่าไม่มีมานะคะ มาเช่นกันค่ะ แต่บทที่จะร้ายนะคะ มันก็เสียท่าเอาได้ง่ายๆเลยค่ะ โดยเฉพาะกับการถูกหักหลังจากคนใกล้ตัวค่ะ หรือเสียใจไปกับเพราะใจดีกับคนอื่นมากซะจนเกินไปนะคะ จะเป็นแบบนั้นละค่ะ ก็มีแต่ปัญหาเข้ามาให้ได้แก้ค่ะ ให้เข้ามาได้ปวดหัวนะคะ บางอย่างบางกรณีนะคะ ไม่ใช่ปัญหาของเราสร้างขึ้นมาด้วยซ้ำไปค่ะ แต่ก็เกิดจากคนอื่นทำขึ้นมาให้เราเดือดร้อนนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะทั้งบริวารทั้งผู้หลักผู้ใหญ่เองก็ตามนะคะ ในส่วนของบริวารนะคะ ยังคงต้องหนักต้องเหนื่อยอยู่นะคะ กับพวกเขาเหล่านั้นอยู่ค่ะ โดยเฉพาะปุตตะนะคะ ไปอยู่ในเรือนอรินะคะ ใครที่มีบริวารลูกหลานเยอะๆนะคะ หรือมีบริวารลูกน้องลูกจ้างเยอะๆนะคะ เขายังสร้างความเดือดร้อน ความอึดอัดใจให้กับคุณอยู่นะคะ แม้แต่นะคะกับผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ อย่างที่ได้บอกไปนั่นแหละค่ะ และที่สำคัญนะคะ ไม่ใช่คุณถูกหรือคุณผิดค่ะ แต่ว่าไม่ชอบหน้ากัน จริตไม่ตรงกันซะมากกว่านะคะ หรือเป็นเพราะบริวารของคุณนะคะ สร้างปัญหาให้ แล้วปัญหานั้นลามมาถึงตัวคุณด้วยนะคะ จะเป็นอย่างนั้นละค่ะ โดยเฉพาะนะคะ สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ ดาวพระพุธค่ะ พระองศาอยู่ในเรือนวินาศด้วยค่ะ ก็มีแต่แรงกดดันเข้ามาค่ะ และไว้ใจใครก็ไม่ได้เลยค่ะ แต่เอาละค่ะ พอเข้ากันยายนกับเดือนตุลาคมนะคะ ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีงามค่ะ ในการเริ่มต้นดีๆขึ้นมานะคะ ดาวพระพุธดาววาสนาค่ะ และยังเป็นดาวการงานด้วย จะมุ่งหน้าเดินปกติค่ะ กลับเข้าสู่บ้านของตัวเองอย่างจุดเกิดนะคะ ที่มีความเข้มแข็งถึงเกษตราธิบดี และยังมีเกียรติมีศักดิ์ศรีสูงเป็นมหาอุดด้วยนะคะ การงานนั้นนะคะจะดีค่ะ มีโอกาสทั้งใหญ่ทั้งเล็กเข้ามาเยอะไปหมดนั่นแหละค่ะ พอได้นาราอุดมเกณฑ์นั่นเองนะคะ พวกปัญหาเก่าจบไปนะคะ โอกาสใหม่ก็เริ่มเข้ามาทดแทนแล้วค่ะ พระอังคารนะคะ ดาวสหชาค่ะ ก่อนหน้านี้สิงหาคมที่ผ่านมายังอยู่ในเรือนวินาศนะคะ ยังคงอยู่ในเรือนของคู่ศัตรูค่ะ แถมมีดาวพระเสาร์เจ้าวิบากกรรม เล็งข่มให้อีกค่ะ ทำให้ช่วงก่อนหน้านี้นะคะ ติดขัดมากค่ะ มีแต่ความขัดแย้ง มีแต่คนขัด ทำอะไรก็ไม่ลงตัวเลยค่ะ หรือจ้องที่จะแทงข้างหลังด้วยนะคะ จ้องที่จะเอาแต่ผลประโยชน์เข้าสู่ตัวนะคะ แต่พอเข้ากันยายนมาค่ะ ดาวพระอังคารนะคะ จะเดินหน้ามาเป็นมหาจักรอยู่ในเรือนเกิดนะคะ แต่จริงๆแล้วพระอังคารนะคะ ท่านย้ายเข้ามาตั้งแต่ช่วงปลายสิงหาคมที่ผ่านมาแล้วค่ะ จะทำให้ความขัดแย้งหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่อยู่รอบๆตัวนะคะ เริ่มที่จะคลี่คลายลงค่ะ หรือมีทางไปสามารถเจรจากันได้ตกลงกันได้ค่ะ ถ้ามีคู่กรณีหรือคู่พิพาทนะคะ การงานนั้นนะคะจะเดินหน้าค่ะ หากว่าก่อนหน้านี้นะคะยังรอเคลียร์นะคะ รอเจรจาอยู่ค่ะ ช่วงกันยายนก็จะได้รับการดีลงานใหญ่ๆ โอกาสโตๆเข้ามาแล้วค่ะ ดาวพระพุธดาววาสนาและดาวการงานค่ะ และยังเป็นดาวแห่งการค้าการเจรจาการสื่อสารดาวเอกสารด้วยค่ะ มีความเข้มแข็งที่สุดในรอบปีเลยนะคะ ก็ถือว่าช่วงกันยายนตุลาคมนี้นะคะ โอกาสการสร้างงานจะฟั่งพูมากนะคะ จะมีโปรเจกต์ในหัวเยอะ ความคิดจะโลดแล่นมากนะคะ มองไปทางไหนนะคะ ก็จะมีแต่โอกาสค่ะ มองไปทางไหนก็จะมีแต่ลู่ทางนะคะ เรียกได้ว่าโครงการโปรเจกต์อยู่ในหัวเพียบค่ะ จะอยากจะทำนู่นทำนี่ค่ะ มีทั้งโปรเจกต์เล็กโปรเจกต์ใหญ่นะคะ เข้ามาเต็มไปหมดค่ะ และดาวพระอังคารค่ะ ซึ่งเป็นดาวแห่งนักสู้นักลุยนะคะ ดาวแห่งนักรบนะคะ จะเข้ามาเป็นมหาจักรทับตัวอีกด้วยค่ะ จะทำให้เจ้าชะตาค่ะ มีความกระตือรือร้นมากค่ะ จากที่ผ่านมานะคะ สิงหาคมค่ะ หรือก่อนหน้านี้ปัญหามันจะเยอะเหลือเกินนะคะ ดาวพระอังคารอยู่ในเรือนวินาศค่ะ อยู่ร่วมกันกับดาวคู่ศัตรูนะคะ แถมดาวคู่ศัตรูเล็งข่มอีกค่ะ พวกแรงกายแรงใจมันถดถอยลงนะคะ แต่จากนี้ไปนะคะ ปัญหาจะคลี่คลายลงค่ะ เรี่ยวแรงก็จะเยอะขึ้นนะคะ จะได้รับโอกาสใหม่เข้ามาทดแทนด้วยนะคะ แรงกายแรงใจจะเฟื่องฟูกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วมีกำลังวังชาขึ้นมาค่ะ โดยเฉพาะนะคะ เลยสักกลางๆเดือนกันยายนไปแล้วค่ะ จะมีงานสำคัญสำคัญเข้ามานะคะ หรือได้รับโปรเจกต์ใหญ่ๆเข้ามาให้ได้แสดงฝีมือแล้วค่ะ ก็เป็นช่วงของการพิสูจน์ตนค่ะ หรือแสดงฝีมือนั่นเองนะคะ ซึ่งโอกาสบางโอกาสที่มีเข้ามานั้นนะคะ อาจจะพลาดมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ โอกาสจะพลิกกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าคุณทุ่มเทให้มากพอนะคะ หรือตามงานให้มากพอค่ะ เพราะดาวพระศุกร์ค่ะ ดาวสุภานะคะ ดาวแห่งความสำเร็จ ท่านถอยกลับไปเป็นราชาโชคกันอีกครั้งค่ะ อยู่ในเรือนราบนะคะ ชาวกันจะได้รับโอกาสใหม่เป็นครั้งที่2อีกครั้งค่ะ หรืออาจจะเป็นโอกาสที่พลาดไปแล้วค่ะ ที่คิดว่าไม่ได้แล้วจะกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งโอกาสนี้นะคะ จะกลับมาเป็นโอกาสที่คุณสามารถไขว่คว้าได้มากยิ่งขึ้นมากกว่าครั้งก่อนนะคะ ขอให้ตั้งอกตั้งใจเอาให้มากที่สุดเลยนะคะ เรามาต่อกันที่การเงินกันเลยค่ะ ส่วนประเด็นทางการเงินนั้นนะคะ เมื่อดาวพระศุกร์ค่ะ ดาวการเงินถอยหลังอยู่ในเรือนราบนะคะ ถึงแม้จะยังมีรายจ่ายเยอะอยู่นะคะ เพราะเป็นช่วงจังหวะของดาวถอยหลังในช่วงต้นๆเดือนนั่นแหละค่ะ แต่รายรับรายได้เข้ามาได้ดีกว่าช่วงสิงหาคมที่ผ่านมาเช่นกันนะคะ ยิ่งทั้งดาววาสนาดาวการงานนะคะ มีความโดดเด่นเป็นที่สุดในรอบปีด้วยค่ะ ดาวการเงินก็ถอยกลับไปเป็นราชาโชคอยู่ในเรือนราบอีกค่ะ ต้องบอกว่ายังคงเป็นเดือนที่ชาวกันยังสามารถหาเงินหาทองหารายรับรายได้เข้ามาได้ดีค่ะ จากหลากหลายช่องทางได้ด้วยนะคะ และแหล่งทำเงินก็สามารถที่จะสร้างรายรับรายได้ให้กับตัวเองได้เป็นอย่างดีอยู่ค่ะ แต่ดาวการเงินนั้นนะคะ ก็เป็นราชาโชคอยู่ในเรือนราบก็จริงอยู่ค่ะ หาเงินได้ง่ายหาเงินได้คล่องก็จริงอยู่นะคะ แต่ท่านก็เล็งอยู่ในเรือนปุตตะค่ะ ส่วนดาวปุตตะนะคะ พักองศาอยู่ในเรือนอริอีกค่ะ อีกทั้งดาวการเงินดวงนี้นะคะ ตลอดทั้งเดือนเลยค่ะ ยังคงเป็นราชาโชคอยู่ในเรือนราบค่ะ ยังไงยังไงก็ตามค่ะ ไปปลายเดือนท่านจะเดินหน้ากลับเข้าสู่เรือนวินาศอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเล็งกับคู่เสี้ยนหนาม อย่างดาวพระเสาร์กันอีกหนึ่งดวงนะคะ ต้องบอกกันเลยนะคะว่า รายรับรายได้การเงินการทองสภาพคล่องในเดือนกันยายนไม่ต้องห่วงเลยค่ะ มีกินมีใช้ แต่ว่านะคะถ้ามองในระยะยาว มีเกณฑ์การเกิดรายจ่ายในวันข้างหน้าเยอะอยู่ค่ะ ต้องบอกกันตรงๆอย่างนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะด้วยภาระค่าใช้จ่ายหนี้สินระยะยาวที่ต้องผ่อนชำระไปทุกๆเดือนนะคะ หรือมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของรถราบ้านช่องห้องหอที่อยู่ที่พักที่อาศัยก็ตามค่ะ ก็ยังมีเกณฑ์ที่จะต้องได้ควักกระเป๋าจ่ายอยู่นะคะ กับสิ่งเหล่านั้นอยู่ค่ะ และเป็นรายจ่ายที่ต้องจ่ายไปกับเรื่องของยา ในเรื่องของการรักษาของทั้งตัวเอง แล้วก็ของคนรอบๆตัวที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับตัวคุณเช่นกันนะคะอีกทางนะคะ ให้ระมัดระวังอย่าใจดีกับคนมากเกินไปนะคะ ในการหยิบยื่นความช่วยเหลือให้กับใครคนอื่นโดยง่ายๆค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของเงินเรื่องของผลประโยชน์นี่ละค่ะ หรือการเจรจาต่อรองอะไรก็ตามค่ะ อย่าได้ใจเย็นใจอ่อนนะคะ อย่าได้หลงกลหลงเชื่อง่ายๆค่ะ ไม่เช่นนั้นนะคะ จะติดพันต้องช่วยเหลือต่อไปเรื่อยๆนะคะ ไม่จบไม่สิ้นเลยนะคะ ยาวไปจนถึงสิ้นปีเลยนะคะ จะผูกพันกันไปค่ะโดยเฉพาะกับคนใกล้ตัวกับเหล่าญาติมิตรนะคะ คนในครอบครัวเองก็ตามนั่นแหละค่ะ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็ต้องใจแข็งเข้าไว้นะคะ หรือไม่ต้องบอกเวลาชัดเจนในการนัดหมายคืนนะคะ หรือขอบเขตในการช่วยเหลือชัดเจนค่ะ ไม่อย่างนั้นนะคะ เขาจะพึ่งพาอาศัยคุณไม่จบไม่สิ้นค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ เพราะเขามองว่าเป็นหน้าที่ของคุณหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โดยที่ไม่คิดว่าจิตใจของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ต้องดูสถานการณ์ในแต่ละช่วงแต่ละเวลาด้วยค่ะ ว่าจะควรจะช่วยเหลือหรือเปล่านะคะเรามาต่อกันที่ความรักกันค่ะ ส่วนความรักนั้นนะคะ ถ้ามองในมุมมองระยะสั้นดูเหมือนว่าจะมีความสุขดีอยู่นะคะ จะได้โชคจากสัตว์สองเท้าด้วยค่ะ เหมือนกับว่าจะได้มีความสุขอยู่นะคะ ตั้งแต่มีนาคมต้นปีที่ผ่านมานะคะ เวรกรรมของความรัก โดยรวมยังไม่จบไม่สิ้นนะคะ ยังคงมีความผันผวนวุ่นวายอยู่ค่ะ มีเหตุให้คนเก่าไป คนใหม่ก็มาแล้วนะคะ คนเก่าก็กลับมาอีกค่ะ แต่คนใหม่ยังไม่ไปนี่สิคะ โอ้ยหัวจะปวดค่ะกับความรัก อาจจะมีเหตุนะคะ ให้ต้องวุ่นวายกับความรักใหม่ ความรักเก่าเกิดขึ้นในช่วงนี้อยู่นะคะ จะเป็นวุ่นๆอยู่นะคะ สำหรับคนที่มีประเด็นอยู่แล้วค่ะ ช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ สับรางให้ดีก็แล้วกันค่ะ คนโสดนะคะ อย่าเพิ่งไปโฟกัสกับความรักมากนักนะคะอย่าให้ความสำคัญกับเรื่องของความสัมพันธ์ของตัวเองมาก เพราะถ้าไปยึดมาก คนที่เข้ามาจะมาพร้อมกับปัญหาด้วยค่ะ แล้วคุณจะเหนื่อยนะคะ แต่ถ้าถามว่ามีโอกาสที่จะมีเข้ามาไหม มีเข้ามาอย่างแน่นอนค่ะ แต่ลักษณะของความสัมพันธ์นะคะ จะเป็นแบบทางเลือกนะคะ หรือมีความต้องการมากกว่าความผูกพันนั่นเองนะคะ ยิ่งหากได้ครอบครองแล้วนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างความรู้สึกจะมีการเปลี่ยนไปค่ะ ไม่เหมือนเดิมเลยนะคะ ส่วนคนที่มีคนคบคนคุยอยู่แล้วนะคะ พวกประเด็นเก่าๆ ยังคงวนเวียนกลับมามีปัญหาให้เกิดปากเสียง ให้ได้ทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่นะคะ ยิ่งช่วงนี้นะคะ ใจคุณแรงค่ะ ฝั่งเขาก็แข็งด้วยนะคะ ยิ่งจะทำให้สถานการณ์บานปลายได้ง่ายๆเลยค่ะ ส่วนคนที่มีคู่แล้วนะคะ หลายคู่ค่ะ คู่ครองเจ็บป่วย คู่ครองห่างไกล หรือจากกันไปนะคะ หรือแม้แต่ในบางคู่นะคะ มีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยค่ะ พอเข้ากันยายนนะคะ พยายามอยู่ให้ห่างกันไว้ค่ะ จะเป็นการดีที่สุดนะคะสำหรับคนมีคู่นะคะ หรือมีคนคุยอยู่แล้วนะคะ อะไรนิดๆหน่อยๆนะคะ ให้ประคับประคองกันไปให้ได้ค่ะ เพราะจะเป็นเดือนที่จะมีเรื่องเล็กๆจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ๆได้ค่ะ มีโอกาสต่างฝ่ายก็ต่างอาจจะใจร้อนไม่ยอมกันค่ะ จนขาดสติในการระงับอารมณ์นะคะ เอาเป็นว่านะคะ คนมีคู่มีคนคบคนคุยอยู่แล้ว หรือมีความสัมพันธ์อยู่แล้วค่ะ ในช่วงนี้ เดือนนี้พยายามห่างๆกันไว้เป็นการดีที่สุดค่ะ งานกำลังจะดีนะคะ ให้ไปโฟกัสในเรื่องของงานค่ะ ให้โฟกัสในเรื่องของความสำเร็จในหน้าที่การงานของตัวเองจะดีกว่านะคะเรามาต่อกันที่สุขภาพกันเลยนะคะ ส่วนด้านสุขภาพนะคะ และอุบัติเหตุนั้นนะคะ เดือนกันยายนยังคงถือว่าเป็นเดือนที่อาจจะต้องระมัดระวังกันมากอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าดาววาสนาท่านจะเดินกลับมามีกำลังค่ะ อยู่ในจุดเกิดของตัวเองแล้วนะคะ แต่ช่วงประมาณนะคะ วันที่ 17 กันยายน ไปจนถึงวันที่ 27 กันยายนค่ะ 10 วันอันตรายนะคะ จะเดินทางไปไหนมาไหน จะขับรถขับรานะคะ จะทำอะไรนะคะ ก็ตามค่ะทำกิจกรรมอะไรก็ตามนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของเครื่องยนต์ เครื่องจักรที่ค่อนข้างจะมีความเสี่ยงนะคะ มีความอันตรายค่ะ ต้องระมัดระวังตัวเองให้ดี ป้องกันตัวเองให้มากนะคะ อย่าได้ใจร้อน อย่าได้ประมาทนะคะ ในช่วงนี้นะคะ อีกอย่างนะคะ ด้านสุขภาพร่างกายก็ให้ระมัดระวังพวกฟันค่ะ กระดูก หรือให้ระมัดระวังการได้รับบาดเจ็บจากการถูกของแหลมมีคมค่ะ ทิ่มแทงหรือมีบาดแผลนะคะ โดยเฉพาะในวันที่ 21 ไปจนถึงวันที่ 27 กันยายนค่ะ ช่วงนี้ดาวคู่ศัตรูอย่างพระอาทิตย์กับดาวพระอังคารนะคะ ท่านเข้ามาปะทะกันแล้วค่ะ แต่ดาวพระพุธนะคะ ซึ่งเป็นดาววาสนาของชาวกันจริงๆค่ะ ยังเดินทางกลับยังไม่ถึงบ้านค่ะ ก็ต้องระมัดระวังในช่วงนี้นะคะ กันสักนิดนึงค่ะ ฉะนั้นนะคะทำอะไรก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังขึ้นมาอีกสักนิดนึงนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ที่ได้เตือนไปนั่นแหละค่ะ เรามาสรุปประเด็นกันค่ะ ชาวกันคะ ในเดือนกันยายนค่ะ งานถือว่าดีค่ะ มีทางไป มีทางออกไปต่อได้สบายๆใจนะคะชะตากลับมาเข้มแข็งอีกครั้งหนึ่งค่ะ หยิบจับหรือทำอะไรนะคะ มีความสำเร็จค่ะ ผลักดันอะไรก็เด่นดังขึ้นมามีชื่อเสียงค่ะ เงินทองไหลเข้ามาร่ำรวยเลยนะคะ รายรับรายได้ค่ะ มีหลากหลายจากหลายๆช่องทางนะคะ ที่จะสามารถสร้างรายได้ได้ค่ะ แต่งานนะคะในลักษณะที่ต้องทำเพิ่มนะคะ เพื่อส่วนรวมค่ะ หรือทำกับคนหมู่มากนี้นะคะ ยังคงต้องเหน็ดต้องเหนื่อยอยู่ค่ะ ต้องอดทนเอานิดนึงนะคะ ให้ผ่านไปให้ได้ค่ะ ช่วงนี้ทำอะไรก็ต้องระมัดระวังค่ะ อย่าไปเสียรู้ให้กับใครได้ง่ายค่ะ โดยเฉพาะกับบริวารของตัวเอง ดูแลให้ดีๆค่ะ มีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะนำความเดือดร้อนเข้ามาสู่ตัวคุณได้ค่ะ แต่กันยายนนี้นะคะ ถือว่าดีค่ะ มีความเข้มแข็งนะคะ อย่างที่ได้บอกไปนั่นแหละค่ะ หลายสิ่งหลายอย่างจะเริ่มปรับตัวดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนค่ะ โดยเฉพาะนะคะ การงานดีมากๆค่ะ ใครที่ยังไม่มีงานทำก็จะได้รับงานมาทำแล้วค่ะ หรืออย่างน้อยนะคะ ก็ต้องมีอะไรทำนู่นทำนี่หยิบจับนู่นหยิบจับนี่อย่างแน่นอนค่ะ ไม่ได้อยู่เฉยๆหรอกนะคะ แต่การถูกหลอกถูกโกงยังคงมีอยู่ค่ะ ยังคงต้องระมัดระวังอยู่นะคะ อะไรที่ตัวเองไม่ถนัดอย่าไปทำค่ะ อะไรที่ไม่แน่ใจไม่มั่นใจนะคะ หรือยังมีความลังเลนะคะ ให้รีบตัดออกไปซะนะคะ อย่าไปวัดใจหรือเสี่ยงดวงเลยค่ะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนได้นะคะ ส่วนความรักค่ะ อย่าไปสนใจอะไรมากในช่วงนี้นะคะ คนที่มีคู่มีคนคบคนคุยค่ะ หรือมีความสัมพันธ์กันอยู่นะคะ ให้ประคับประคองไปให้ดีนะคะ อย่าไปสร้างประเด็นดราม่าสร้างปัญหา หรือปัจจัยใหม่ๆที่จะนำพาให้เกิดความยุ่งยากวุ่นวายในอนาคต อย่าสร้างขึ้นมาอีกนะคะศีลธรรมในใจมีโอกาสที่จะแพ้กิเลสได้ค่ะ หรือแพ้ภัยให้กับความต้องการเฉพาะหน้าของตัวเองได้ง่ายๆนะคะ เอาละค่ะ เรื่องของการพลิกผันพลิกแพลงทางด้านธุรกิจอาจจะดีอยู่นั้นนะคะ แต่ถ้าหากเป็นความสัมพันธ์กับบุคคลนี้นะคะศีลธรรมเองก็ต้องตั้งมั่นค่ะ ขอให้โชคดีมีชัยกันทุกคนเลยนะคะ ชาวกันย์ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามารับฟังฝากทุกๆคนค่ะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือของชาวราศีกันย์ค่ะ ที่ช่องโหรส่วนตัวได้หยิบยกประเด็นขึ้นมาเพื่อเตือนให้ระมัดระวังและก็วางแผนกันล่วงหน้าค่ะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุขค่ะ สมปรารถนาทุกประการ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้โควิดก็ยังอยู่นะคะ ยังมีคนติดอยู่ ถึงจะไม่ค่อยมีข่าวคราวเลย แต่ยังไงก็ต้องระมัดระวังนะคะ เพราะยังมีคนติดอยู่นะคะ ออกไปข้างนอกก็ปิดแมสด้วยนะคะ เป็นห่วงจริงค่ะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ และเรามาเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็บ๊ายบายค่ะทุกๆคน แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายจ้า